สวัสดีจ้า วันนี้มีเมนูง่ายๆมาทำกัน เมนูกล้วยทอดจ้า ส่วนผสมของกล้วยทอดก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด เกลือ มะพร้าวขูด น้ำตาลทรายแดง งาขาว งาดำ น้ำปูนใส แล้วก็น้ำเย็น แล้วก็กล้วย อันนี้ไม่ใช่กล้วยน้ำว้า ไม่ใช่กล้วยบ้านเรา จะปอกกล้วยและฝานเป็นชิ้นบางๆ กล้วยจะเป็นกล้วยหามไม่ใช่กล้วยงอม มาผสมแป้งทอดกัน ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็แป้งข้าวโพด จะใส่น้ำปูนใสแล้วก็น้ำตาลทราย จะนวดจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลาย น้ำตาลทรายแล้วแต่จะใช้ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้ แล้วก็จะใส่น้ำเย็นลงไปด้วย จะใส่ทั้งน้ำเย็นและน้ำปูนใส นวดให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็จะใส่เกลือและมะพร้าวขูด แป้งจะต้องไม่เหลวแล้วก็ไม่แข็งด้วย แล้วก็ใส่งา จะใส่ทั้งงาดำงาขาว จะใส่กล้วยลงไปคลุกเคล้ากับแป้งให้เข้ากันแล้วจะเอาไปทอด เดี๋ยวเรามาเตรียมทอดกันเลย ตั้งกระทะเปิดไฟ แล้วเทน้ำมันลงไป น้ำมันร้อนแล้วใส่กล้วยลงไปทอดได้เลย ไฟจะใช้ไฟกลางจะไม่ใช้ไฟแรง เสร็จแล้วจ้ากล้วยทอดมากินด้วยกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า